พอเห็นแล้วมันไม่รู้จะพูดอะไรครับคือยิ่งเห็นคนตายด้วยเนี่ยครับคือมัน ไม่คิดจะทำอะไรที่มัน คือมันเหมือนกับว่ามันประชาชนเห็นแบบนี้ก็หมดหวังนะครับพอประชาชนเกิดความเขาเรียกว่าเกิดความหวาดกลัวเนี่ย มันไม่ได้เสียหายแค่เรื่องงบประมาณอย่างเดียวครับประชาชนเมื่อเห็นเสื่อมศรัทธาต่อระบบ ราชการหรือต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยประชาชนเมื่อเกิดความกลัว ต่อกระแสสังคมอะไรแล้วเนี่ย การใช้จ่ายก็น้อยลงเพราะว่าพอประชาชนเกิดความกลัวไม่สบายใจแล้วเนี่ยก็มีการซื้อขายเนี่ยก็ไม่กล้าซื้อละ
อืม
ก็ไม่กล้าที่จะลงทุนแล้วมีเงินก็เก็บต่างคนก็ต่างเก็บประหยัดอดออม ภาคเศรษฐกิจเนี่ยก็กระทบกระเทือนหมดมันไม่ได้เสียหายแค่งบประมาณ 2,000 ล้านในการสร้างตึกนะครับ มันเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจเลย มันเสียหายหมดนะครับแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจอีก แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแทนที่เขาจะไปทำคดีอื่นอย่าง DSI เนี่ยแทนที่เขาจะไปทำเรื่องคดีแตงโมหรือเขาจะไปทำคดีอื่นๆอย่างเช่นคดีใหญ่ๆที่มันอื่นก็ต้องมาเสียเวลาสอบสวนในเรื่องที่พวกคุณทุจริตอยู่เนี่ย อันนี้คือมันพวกนี้คือผมมองว่าเป็น ถ้าเปรียบเทียบนะ คือพวกนี้ความโลภมันไม่มี การยับยั้งชั่งใจคือปริมาณความโลภเนี่ยไม่มีขีดจำกัด ถ้าทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเนี่ยคือไม่ต่างจากเปรตนะพวกนี้คือเปรตเนี่ยเราจะไปคิดว่าเปรตคือเป็นผีเปรตเป็นอะไรนะเปรตเนี่ยมันจะแยกอีกในนัยยะหนึ่งเนี่ยมันจะแยกประเภทของดวงจิตด้วยนะ เปรตเนี่ยมันเกิดทำไมถึงเป็นเปรตทำไมเขาถึงเรียกเปรตเพราะมันเกิดจากความโลภ ถ้ามันโลภเยอะๆเนี่ยจิตประเภทนี้เขาเรียกว่าจิตเปรต คือมันเอามันกินจนมี100 ล้านก็จะเอา500 ล้านมี500 ล้านก็จะเอา1,000 ล้านมี1,000 ล้านมันก็อยากจะรวยเป็นหมื่นล้านเขาเรียกว่าจิตเปรตคือจิตที่มีความโลภโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลภ กินงบประมาณแผ่นดินเนี่ย
อืม
มันคือมันพวกอสุรกายมันพวกเปรตนะพวกเนี้ย มันก็แค่มาสวมเครื่องแบบ เพื่อ ให้คนศรัทธาเท่านั้นแหละแต่จิตข้างในมันนะคือมันมีความโลภมากเกินไป นะครับ
อืม
เนี่ยความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเจ้าหน้าที่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในสตงไม่ถูกดำเนินคดีเนี่ย คือประชาชนอย่างผม ก็รู้สึกสิ้นหวังนะครับ
อืม
สิ้นหวังในกระบวนการ ตรวจสอบ ผมก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งราษฎรเต็มขั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรา ไม่ควรปล่อย หรือนิ่งเฉยนะครับกับพฤติกรรมของคนพวกนี้ที่มันเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในองค์กรต่างๆเนี่ย ซึ่งกลุ่มอปส พูดอย่างเงี้ยคือรู้ดี ว่าผมหมายถึงใครแต่ผมไม่พูดหรอกว่าใครแล้วต่อจากเนี้ยก็คือ ก็จะต้องมีการตรวจสอบ แล้วก็ดำเนินคดีได้ก็ต้องดำเนินคดี อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับที่ผ่านมาจังหวัดตรังก็มีเคส ตัวอย่างให้เห็นแล้วแล้วก็ผมก็ไปค้นเอกสารมาว่ามันมีการวินิจฉัยกฤษฎีกาวินิจฉัยมาแล้วว่ามันไม่ใช่นะที่คุณทำอ่ะที่คุณเอาเงินไปใช้ครับคุณไม่มีสิทธินะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ ลามแน่นอนครับ
ครับกำลังพูดถึงมัสยิดตังใช่ไหมฮะที่ว่าเอางบของอบจเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้100 กว่าล้านนะเนาะ รู้สึกจะพี่ชายชวนหลีกภัยเนี่ยแหละ
10กว่า
ครับ100 กว่าล้าน
80 กว่า
แต่ว่า
84
84 ล้านใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็คือ ถูกฟ้องแล้วก็ทางประธานปปชตังกับสตงก็ แจ้งมาแล้วว่า ไม่มีสิทธิ์เอางบประมาณแผ่นดินไปใช้ก็เลยเรียกเงินคืน82หรือ84 ล้านเนี่ยนะ แล้วขณะเดียวกันก็มีบอกถึงขั้นว่าอะไรนะนายธรรมราชกรรมการกลางอิสลามมีฐานะเป็นอะไรนะ
อันนี้ดูจากข่าวนะไอ้คำวินิจฉัยของปปชที่ผมไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็นจากข่าวว่ามันมีคำวินิจฉัยออกมาว่า
ครับ
จากเนื้อข่าวนะว่า กรรมการกลางอิสลามอยู่ในฐานะที่เป็นองค์กรเอกชน เมื่อคนเป็นองค์กรเอกชนแล้วเนี่ยการที่ไปสร้าง ในฐานะที่คนเป็นผู้ขอใช้งบประมาณหรือเอาไปสร้างในเอาพูดง่ายๆถ้าเป็นเอกชนก็ใช้คำว่ากิจการได้ ใช้ในกิจการของเอกชนมันไม่ได้เอางบประมาณของท้องถิ่นไปใช้ไม่ได้ครับ
อืม
มันก็จะตีความรวมไปถึงเรื่องของการที่ถ้ามีการใช้งบประมาณไปในเรื่องของ การใช้งบประมาณไป แสวงบุญ ถ้าใช้งบประมาณของท้องถิ่นไปจ่ายคนที่อนุมัติจ่ายก็ต้องเตรียมนะครับก็ต้องเตรียมถูกตรวจสอบในประเด็นนี้ครับ
อืม